สนับสนุนโดย
ยาเกร็กคูสำหรับบำรุงร่างกาย กะทิถุงพาสเจอร์ไรส์ตราชาวเกาะ ระบบแก๊สรถยนต์ Energy Reform
Fish Oil จาก เมกาวีแคร์
มาดูเรื่องของเลขาธิการปปทนะคะวันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกค่ะที่พันตำรวจเอกดุษฎีอารยวุฒินะคะเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐหรือปปทเปิดแถลงข่าวเป็นครั้งแรกนะคะหลังจากที่ถูกยกย้ายให้ไปดำรงตำแหน่งรองปลัดกระทรวงยุติธรรมแล้วก็รับผิดชอบงานด้านปราบปรามยาเสพติดก็แถลงข่าวค่ะบอกว่าไม่ได้ถูกบีบบังคับหรือถูกรังแกโดยการเมืองมองว่าการเสนอข่าวที่เกิดขึ้นอาจจะมีบุคคลที่ไม่หวังดีนำไปขยายความเพื่อหวังผลประโยชน์ทางการเมืองค่ะแล้วก็เรียกร้องไม่ให้นำข้อมูลที่พบการทุจริตของข้าราชการไปเชื่อมโยงกับบุคคลอื่นเพราะว่าจะทำให้เกิดความเสียหายปปท.ทำงานอย่างตรงไปตรงมาแล้วก็ยืนยันว่างานที่ปปท.ได้ตรวจสอบนั้นไม่มีการล้มมวยอย่างแน่นอนค่ะอย่างไรก็ตามนะคะวันนี้จะมีการประชุมนะคะอกพ.กระทรวงยุติธรรมค่ะเพื่อเลือกบุคคลมาดำรงตำแหน่งเลขาธิการปปท.คนใหม่ด้วยค่ะ
และวันนี้ก็มีการประชุมวุฒิสภานะคะซึ่งสมาชิกส่วนใหญ่ก็แสดงความเป็นห่วงเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของงบน้ำท่วมหลังจากที่มีการระบุตัวเลขทุจริตร้อยละ
ครับ
สามสิบห้าถึงสี่สิบ จากกลุ่มภาคีเครือข่ายต่อต้านการทุจริตและมีการนำเงินไปไซฟอนที่ฮ่องกงมีการแบ่งเปอร์เซ็นต์กันตั้งแต่ก่อนเซ็นสัญญาแล้วก็ยังมีการสั่งย้ายพันตำรวจเอกดุษฎีอารยวุฒิเลขาปปท.หลังสอบทุจริตโครงการใหญ่ก็ทำให้เห็นว่ารัฐบาลไม่จริงจังต่อการปราบคอร์รัปชันนะคะด้านนายคำนูนสิทธิสมานสวสรรหาก็ตั้งข้อสังเกตในการใช้งบ สามจุดห้า แสนล้านบาทบริหารจัดการน้ำว่ารัฐจะใช้งบไปเพียง เก้าร้อย ล้านบาททำให้เชื่อว่าจะใช้งบไม่ทันสามร้อย เอ่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน ปี ห้าหก ทั้งนี้การที่รัฐบาลกู้เงินมาเก็บไว้ก็จะทำให้เสียดอกเบี้ยไปเป็นจำนวนมากนะคะ
เรื่องปัญหาเงินเยียวยาน้ำท่วมตั้งแต่ปี ห้าสี่ นะครับวันนี้มีชาวบ้านที่ตำบลท่าอิฐอำเภอปากเกร็ดนนทบุรีนะครับสิบกว่าหมู่บ้านที่ยังไม่ได้รับเงินเยียวยานะครับเข้ายื่นหนังสือให้กับนายกรัฐมนตรีนะครับซึ่งนายกก็รับหนังสือด้วยตัวเองแล้วก็รับปากเอาไว้นะครับว่าจะได้รับเงินเยียวยาทุกคนก็มอบหมายให้พลตำรวจตรีธวัชบุญเฟื่องนะครับรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีแล้วก็ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีรับเรื่องไปดูแลนะครับ
และในแตกประเด็นวันนี้นะคะคุณไก่ภาสิทธิ์มีเรื่องของการหลอกลวงนักท่องเที่ยวใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมเชื่อว่าทั้งสามท่านเวลาไปเที่ยวเมืองนอกต้องเคยโดนตอนไปรวมกันแล้วไปซื้อพวกเพชรบ้างอัญมณีสมุนไพร
อ๋อตามร้านต่างๆ
ของดีๆแล้วเขาบอกว่าเอากลับมาบ้านเราแล้วจะดีอย่างนั้นดีอย่างนี้แต่ว่าราคาแพงบ้านเราไม่แพ้กัน
ค่ะ
หลอกพวกเขาเหมือนกันมาซื้อของแต่หนักกว่ามีหลอกไปปล่อยเกาะกลางแม่น้ำก็มี
โอ้โห
เดี๋ยวช่วงหน้าต้องกลับมาดู
ค่ะ
เอาละครับเดี๋ยวกลับมาดูฮะเราพักช่วงนี้สักครู่ครับ
ความสุนทรีของชีวิตคืออะไร คือความรู้มีระดับที่แตกต่างโดดเด่นกว่าใคร คือโลกส่วนตัวที่เงียบสงบบนพื้นที่กว้างๆบ่งบอกความสำเร็จของคุณด้วยความสุนทรีของชีวิตที่เหนือกว่า ใหม่นิสสันซิลฟีความสุนทรีของการใช้ชีวิต
เพื่ออนาคตที่ดีของลูก แม่จึงต้องเตรียมให้เขามีร่างกายที่แข็งแรง และพร้อมเรียนรู้
ไฮคิวซูเปอร์โกสูตรที่ผู้เชี่ยวชาญคิดค้น มี ดี เอช เอ ยี่สิบห้า มิลลิกรัม และ International Patented Synbiotic
คุณแม่มั่นใจ ไฮคิวซูเปอร์โก
ไปไหมครับ
ค่ะ
เช็ค
ล็อบสเตอร์ยี่สิบคาเวียร์ยี่สิบขาแกะสิบบาท น้ำฟรีแข็งไม่คิดทั้งหมดห้าสิบครับพี่
ดีแต่จ่ายน้อย
ไม่มีแบงค์ย่อยอะพี่
เหมือนประกันชั้นหนึ่งซ่อมศูนย์จากสินมั่นคงประกันภัยโทรหนึ่งห้าเก้าหก
กิจกรรมแมนมาพร้อมปัญหาหน้ามันหมองคล้ำผมรับมือได้ด้วยครีมที่ดีที่สุดจาก L'Oreal Men Expert
ใหม่ Y Active Oil Control รู้สึกผิวมันลดลงในทุกวันที่ใช้ ให้หน้าดูใสขึ้น
ไม่ใช่แค่วันนี้ แต่ผลจะคงอยู่ตลอดไปเมื่อใช้อย่างต่อเนื่อง
ลุยสักแค่ไหนก็ไม่ใช่ปัญหา
หน้าผมดูกระจ่างใสไม่มันอีกต่อไป อะไรก็หยุดไม่อยู่
ใหม่ Y Active Oil Control จาก L'Oreal Men Expert
คุณก็คู่ควร
โอ้สวยจังเลย
สวยอะไรกันยะฉันจะเอาสีเหลืองปูทับในช่าง
สีดำสีเหลืองดำเหลืองดำ
ปูทับได้ช่าง
ปูทับกระเบื้องเดิมได้ทันที ด้วยปูนกาวเวเบอร์ไทเฟล็ก
สวยค่ะ
ปูกระเบื้องทุกครั้งบอกช่างใช้เวเบอร์ตราตุ๊ก
คอกาแฟเขาช่องโชคมาถึงที่รับทันทีทองคำมูลค่ากว่าสี่ล้านแปดแสนบาทกับเขาช่อง